ก
ก็เพียงพอเลยครับ
ก็มีหลายหลายอันเนาะ อันหนึ่งก็คือกายคตาสติ นะที่พระองค์บอกทำบทหนึ่งมีหรือไม่หนอ นะที่เมื่อเราเจริญแล้วทำให้มากแล้วเนี่ย นะ ย่อมเป็นไปเพื่อความสิ้นอาสวะ ผลที่หวังได้ก็คืออรหันต์แล้วก็ อนาคามี พระองค์ก็บอกคือกายคตาสติ พระองค์บอกกายคตาสติเนี่ยอันชนเหล่าใดไม่หลงลืมเนี่ย อมตะชื่อว่าอันชนเหล่านั้นไม่หลงลืม เนี่ยเราจำแค่นี้ก็ได้ หรือว่าพระองค์บอกว่าชนเหล่าใดบริโภคกายคตาสติชนเหล่านั้นชื่อว่าบริโภคอมตะ เราบริโภค กายคตาสติหรืออานาปานสติเนี่ยเรากำลังบริโภคลม ลมไหลเข้าเรารู้อยู่ ไหลออกรู้ไหลเข้ารู้ นะ ทุกครั้งทำอย่างเนี้ย ได้อมตะ นะ เนี่ยจำบทนี้บทเดียวก็ได้ให้คล่องปากขึ้นใจแล้วก็เวลาจะ สิ้นชีวิตก็ ระลึกถึงบทนี้แล้วก็พยายามทำนะ นะเอาจิตอยู่กับกายให้ได้อย่างเงี้ย จะเอาตัวอิทัปปัจจยตาก็ได้ว่าเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมี เพราะความเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้นเมื่อสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้จึงไม่มีเพราะความดับไปแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงดับไปแค่นี้ก็ได้ พอเราคล่องปากขึ้นใจเนี่ยเราไปใคร่ครวญ ธรรมะ ในกาละอันควรคือช่วงมรณกาเลเนี่ย สังโยชน์ห้าเบื้องต่ำจะสิ้น พอสังโยชน์ห้าเบื้องต่ำสิ้นเนี่ย คติของเราก็มีเจ็ดแบบ ไม่ไปละอบายทุกขติวินิบาตไม่ต้องไปแน่นอน นะ ไม่ว่าคนนั้นจะมาจากชาติดำชาติขาว มาจากตระกูลสูงตระกูลต่ำ คนจนคนรวยคนมียศไม่มียศ นะสมมุติทั้งหลายเนี่ยสมมุติทั้งหลายทางโลกเนี่ย มา ลบล้างตรงนี้ไม่ได้ มาส่งผลให้กับตรงนี้ไม่ได้ นะ เราทุกคนมีอายตนะมีตามีหูมีจมูกมีลิ้นมีกายมีใจ มีเหตุปัจจัยของการได้ฝึก ฝึกฝนตนเอง ความเพียร และความเพียรนี้ไม่ขึ้นอยู่กับบุคคลภายนอก ขึ้นอยู่กับเราเอง โยมขยันก็ได้เองโยมขี้เกียจก็ได้เอง สองขั้นโยมเป็นคนให้ตัวเอง นะ <laughs> ไม่ไม่ต้องรอใครมอบสองขั้นให้ นะ ไม่ต้องรอคนอื่นเห็นความดี นะเราเห็นความดีเราเอง เห็นความไม่ดีเราเองแล้วก็แก้ไขสำรวมระวังต่อไป นะ เนี่ย พึ่งตนพึ่งธรรม ยุติธรรมเสมอ นะ <laughs> ไม่ต้องกังวลเลยนะ แล้วก็ชื่อว่าเราสร้างเหตุถูกต้องด้วย สร้างเหตุมาที่กายกรรมวจีกรรมมโนกรรม อ่าข้างหลังข้างหลังสุดเลย ส่งไมค์ไปให้หน่อยก็ได้ กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมนี่ของเราไหมเนี่ย ไปไปที่สุดก็ไม่ใช่ของเราเนาะ
นมัสการ
อืมเพราะว่ากายไม่ใช่ของเราใช่ไหม อืม ดังนั้นเราทำกรรมไปเนี่ยก็ชั่วคราวนะเป็นของเราชั่วคราว ที่สุดแล้วก็คือไม่ใช่ของเราอีกนั่นเองใจก็ไม่ใช่ของเรา ดังนั้นมโนกรรมก็ทำเพื่อ เพื่อให้เข้าใจว่า มโนกรรมเป็นอย่างไร นะมโนเป็นอย่างไรกรรมเป็นอย่างไรแล้วก็ปล่อยวาง นะไม่ใช่ของเราทั้งหมดเลย แต่ขณะที่เรายังไม่ได้ปล่อยวางมันไม่ได้ทิ้งมันเนี่ย ตัวเราของเราเนี่ยยังมีอยู่ เราก็ต้องเราก็ต้องกระทำในในสิ่งที่ดีเพื่อไม่ให้ กายวาจาใจของเรามันเป็นทุกข์ นะ ดังนั้นพระองค์จึงมีเรื่องของศีลของ ข้อวัดปฏิบัติต่างๆเนี่ยมา กำหนดเพื่อให้เราเนี่ย ผู้ไม่รู้ว่าอาสวะเป็นอย่างไรนะก็จะได้ เดินไปตามศีลนี่แหละ ข้อวัดปฏิบัติมารยาทโคจรต่างๆ ตัวมารยาทโคจรก็เป็นการกำจัดกิเลสไปด้วย นะ มันก็ต้องฝึก นะ พระเจ้าบอกมาละ อาสวะหรือสังโยชน์ได้ถึงเจ็ดข้อเลย แค่เราเป็นผู้มีความประพฤติเรียบร้อยเนี่ยมีมารยาทโคจรที่ดีเนี่ยนะ เริ่มจากการที่เรา มีสติสัมปชัญญะ นะอยู่กับตัวเรากายคตาสติมีจิตอยู่ที่กาย ทุกคนจะนับถือ ศาสนาใดก็ตามก็ มีตาหูจมูกลิ้นกายใจทั้งนั้นแหละ นะเรามีสิ่งที่เหมือนกันเราก็มาฝึกสิ่งที่เหมือนกันเนี่ยให้ ให้ดีแค่นั้นเองฝึกกายให้ดีวาจาให้ดีฝึกใจให้ดี นะ การจะฝึกกายวาจาใจให้ดีเนี่ย วิธีพื้นฐานก็คือ ทำจิตให้มันมันสงบลง เพราะว่าจิตของปุถุชนเนี่ยมันจะฟุ้งไปไง พระพุทธเจ้าบอกว่า จิตเนี่ยมันฟุ้งไปในสี่สี่ธาตุซึ่งเราก็ ดูเราเองได้ ยังไม่จำเป็นต้องเชื่อ นะจิตของใครก็ตามในโลกนี้มันก็ เดี๋ยวอยู่กับกายบ้าง หลุดไปคิดอดีตบ้างคิดอนาคตบ้างไปรู้สึกสุขทุกข์บ้าง กลับมาที่กายบ้างมันจะวนไปวนมาอยู่แค่นี้แหละ นะ ใครๆในโลกก็เป็นอย่างนี้ นะซึ่งทุกคนสามารถดู ดูใจของตัวเองได้ นะพระพุทธเจ้าต้องการให้ฉลาดในวาระจิตของตน เพื่อที่จะปล่อยวางว่า ใจก็ไม่ใช่ของเรา กายก็ไม่ใช่ของเรา มันก็เป็นของเราอยู่ร้อยกว่าปีเดี๋ยวก็ตายไปละ เดี๋ยวนี้ แล้วใจใช่ของเราอีกไหมก็เอามาตรวจสอบ เอาใจมาอยู่ในที่ที่เดียว คือลมหายใจ พอเอามาอยู่ปุ๊บมันไม่อยู่สิมันไป นะพระเจ้าก็เป็นอย่างนั้น ท่านก็เลยบอกว่าจิตเนี่ยเป็นของเปลี่ยนแปลงได้รวดเร็ว ดังนั้นทุกคนก็จะเห็นตรงกันหมดในโลกว่าจิตมันเปลี่ยนมันไม่นิ่ง นะ เดี๋ยวมันไปรู้นั้นรู้นี้รู้เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาพระองค์ก็บอกว่าจิตนี้เป็นละหุปริวัตตัง ละหุแปลว่าเบาเร็วปริวัตตังแปลว่าเปลี่ยนแปลงอ่ะ ก็เรียกว่าสังเกตจิตตัวเองแล้วก็บัญญัติออกมานะแล้วก็ ให้พวกเรามาตรวจสอบว่าจิตของเราเนี่ยเป็นอย่างนั้นจริงไหม แล้วก็บอกว่าไม่ว่าจะเป็นกลางคืนหรือกลางวันเนี่ย จิตมันก็จะเปลี่ยนแปลงอย่างนี้ตลอด เกิดดับตลอด เรานั่งสมาธิกลางคืนจิตก็เกิดดับเปลี่ยนแปลงกลางวันก็เกิดดับเปลี่ยนแปลงไม่มีหยุดเลย การรู้ความจริงตรงนี้ เรียกว่าเป็นการเห็นสัจจะ ความจริงแห่งการเกิดขึ้นและการดับไปของธรรมชาตินั้น ถามว่าเห็นแล้วได้ประโยชน์อะไร พระองค์ก็ อุปมาเหมือน คนเนี่ย ลากเอากิ่งไม้ใบไม้เขาลากเอากิ่งไม้ใบไม้ไปเผา ท่านถามสาวกว่า รู้สึกเจ็บปวดเหมือนถูกลากไปกับพื้นแล้วเอาไฟเผาไหม สาวกบอกว่าไม่ไม่รู้สึกเป็นเพราะอะไร สาวกบอกว่านั่นมันกิ่งไม้ไม่ใช่เรา เวลาเราเห็นสิ่งใดสิ่งหนึ่งเนี่ยมีขึ้นตั้งอยู่หายไป จะทำให้เราเกิดปัญญาว่าสิ่งนั้นไม่ใช่เรา อย่างความสุขเกิดมา แล้วความสุข ของคนเราเนี่ยไม่มีใครสุขถาวรจริงไหม สุขแล้วก็ไม่ได้สุขแช่ทั้งวันแต่ก็ดับไปในที่สุด ดังนั้นเวลามีความสุขดับไปเนี่ย เราตายไปพร้อมกับความสุขไหม ไม่ได้ตายไปด้วย เรายังสังเกตเห็นมันดับ ก็แสดงว่าสุขก็เหมือนกับกิ่งไม้ว่ากิ่งไม้มันแตกสลายไปเราเห็นมันแตกสลายเพราะถูกเผาเหลือแต่ขี้เถ้าหมดไป เราผู้สังเกตไม่ได้หมดไปด้วยนะ เราไม่ได้หมดไปกับมัน อย่างเงี้ยแสดงว่ามันกับเราเนี่ยเป็นคนละตัวกัน เหมือนกันนามธรรมใดๆก็ตาม ถ้ามันมีการเกิดการดับเนี่ย คนนั้นจะเกิดปัญญา ว่าสิ่งนั้นไม่ใช่ของเราไม่ใช่เป็นเราไม่ใช่ตัวตนของเราจิตก็เหมือนกันจิตก็เปลี่ยนแปลงเกิดดับ แต่นั้นพระองค์ก็บอกจิตก็ไม่ใช่ของเรา กายก็เกิดดับกายก็ไม่ใช่ของเรา อันนี้จะเป็นเหตุให้เรา ไม่มีความทุกข์หมดทุกข์พ้นทุกข์ได้ เพราะการที่เราเข้าไปยึดในสิ่งที่แตกสลายเนี่ยเราจะมีความทุกข์ ทุกข์เพราะการแปรปรวนการแตกสลายของมัน ยึดในลูกวันนี้ลูกของเราเวลาลูกป่วยเราก็ทุกข์ ลูกเจ็บลูกตายเราก็ทุกข์ลูกผิดหวังเราก็ทุกข์ อย่างเงี้ย ดังนั้นอะไรก็ตามเนี่ยที่เรายึดถือว่าเป็นของเราเนี่ยทุกข์หมด ดังนั้นเรายึดกายตัวเราเองว่าเป็นของเราเราก็ทุกข์ พอกายเราป่วยเราก็ไม่อยากให้มันป่วย มันเจ็บไม่อยากให้มันเจ็บ พอจะตายเราก็ไม่อยากให้มันตายมันก็เลยมีความทุกข์ เพราะ สัตว์ทั้งหลายเนี่ยเข้าใจผิด สำคัญผิดในสิ่งที่มันมีความเกิดเป็นธรรมดา มีความแก่ความเจ็บความตายมีความเศร้าหมองโดยรอบด้านเป็นธรรมดา ซึ่งไม่มีใครในโลกเนี่ยต้านทานได้ว่า สิ่งที่มีความแก่เป็นธรรมดาอย่าแก่เลย นะสิ่งที่มีความตายเป็นธรรมดาอย่าตายเลย สิ่งที่มีความเศร้าหมองโดยรอบด้านเป็นธรรมดาอย่าเศร้าหมองเลย มันทำไม่ได้ นะ ดังนั้นพระองค์จึง ให้เราเห็น ตามความเป็นจริงโดยการสังเกตตัวเรานี่แหละ ไม่ต้องไปสังเกตใคร ฉลาดในวาระจิตของตน ฉลาดในธรรมชาติที่ตนเนี่ยยึดถืออยู่ นะ แล้วก็ดูซิว่าสิ่งนี้เป็นเราจริงหรือเปล่า ก็ใช้ปัญญาดูเฝ้าดูให้เห็น ตามความเป็นจริง ไม่ต้องรีบร้อนทำไปเรื่อยๆ ทุกคนในโลกนี้มีลมหายใจเหมือนกัน นะ ใครจะเป็นอย่างไรตระกูลสูงตระกูลต่ำคนจนคนรวยคนดีคนเลว ทุกคนมีลมหายใจมีธาตุดินน้ำไฟลมเหมือนกัน จิตที่ฟุ้งไปคิดไป ก็เอามาอยู่กับลมซะ เอามาอยู่กับลมไม่ได้จะเอาความสงบจริงๆจังๆแต่เอาปัญญา เอาปัญญาว่าจิตที่มาอยู่กับลมเนี่ยอยู่ได้ตลอดไหม ไม่ตลอด ใครจะเก่งแค่ไหนทำสมาธิเก่งแค่ไหนที่สุดก็ดับอยู่ดี นั่นแหละ คือปัญญาที่เห็น ตามความเป็นจริงว่า จิตนั้นเป็นของเปลี่ยนแปลงเป็นของเกิดเป็นของดับ ดังนั้นตัวตนของจิตก็มีชั่วคราวมีขึ้นแล้วก็หายไป สุขก็มีชั่วคราวมีขึ้นหายไปทุกข์ก็มีชั่วคราวมีขึ้นหายไป ร่างกายก็มีชั่วคราวมีขึ้นหายไป ดังนั้นสิ่งใดก็ตามที่มีการเกิดสิ่งนั้นจะมีการแปรเปลี่ยนและมีการดับ ตัวตนของมันก็มีชั่วคราว การที่ตัวตนมีชั่วคราวเนี่ยเรียกว่าเป็นอนัตตา ไม่ได้เป็นตัวตนถาวร นะ ดังนั้นตัวตนชั่วคราวตรงเนี้ยถ้าเราเห็นบ่อยๆเห็นซ้ำๆเรื่อยๆ เห็นความจริงเรื่อยๆอย่างเนี้ย เราก็จะเบื่อหน่ายในสิ่งที่เรากำลังหลงว่าโอ้นี่เป็นของเราแต่จริงๆมันไม่ใช่ของเราเลย แล้วเราเป็นใคร เราก็หา พุทธเจ้าก็บอกว่า <coughs> วิญญาเนโยฉันโทโยราโคยานันทิยาตัณหา ตัตตลัสสัตโตตัตตลวิสัตโตตัสมาสัตโตติวุจติ ฉันทะอันใดคือความพอใจอันใดในวิญญาณ นะ ความพอใจอย่างยิ่งอันใดในวิญญาณความเพลินอันใดในวิญญาณความอยากอันใดที่มีอยู่ในวิญญาณ การที่เข้าไปติดแล้วคล้องแล้วซึ่งสิ่งนั้นเนี่ยถูกเรียกว่าผู้ยึดติด ดังนั้นมันมีธรรมชาติอันหนึ่งที่กำลังเข้ามายึดติดสิ่งเหล่านี้ ว่าเป็นตัวเราของเรา นะ ดังนั้นธรรมชาติเนี่ยพระองค์เรียกว่าผู้ยึดติด ดับ ความยึดได้ นะ ก็จะเข้าถึงธรรมชาติเดิมที่ ที่มีอยู่แล้วในในพวกเราทุกคน อันนี้คือสิ่งที่ผู้เจ้าต้องการให้ ให้เราปล่อยวางสิ่งที่ไม่ใช่ของเราและเข้าถึงสิ่งที่เป็นเรา เพราะยังไงร้อยกว่าปีทุกคนก็ต้องแตกสลายตายไปอย่างเงี้ย นะ ก่อนตายก็มาดูให้เห็นตามความเป็นจริง ว่าอะไรมันเป็นอะไร มันเป็นเราจริงไหมตาหู จมูกลิ้นกายใจเป็นของเราจริงไหมพระองค์บอกไม่ใช่ของเราหรอกเป็นของชั่วคราว เป็นของไม่ถาวรเป็นของแตกสลายเป็นของไม่ใช่ตน เนี่ย ดังนั้นสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ เรา ตนเองก็จะต้องพิสูจน์ด้วยตัวเอง ก็จะทำให้มีความมั่นคง ใน สัจจะความจริงตรงนี้ ต้นไม้เกิดมาก็ไม่เที่ยงละมีแล้วก็ดับไป ไม่มีอะไรในโลกเลยที่เที่ยงแท้แน่นอน พระองค์ให้วางความพอใจในโลกนี้วางความพอใจในโลกทั้งปวง ดังนั้นขณะที่สัตว์ทั้งหลายผู้ยึดติดทั้งหลายเนี่ย กำลังพอใจโลกธรรมอยู่ เพลินกับความสุข นะ พอใจสรรเสริญไม่พอใจนินทา นะรักสุขเกลียดทุกข์ ไม่อยากได้ทุกข์อยากได้แต่ความสุข ก็เลยหลงหลงเพลิดเพลินอยู่ในโลก และเมื่อไม่มีวิธีที่จะออกพ้นจากสิ่งเหล่านี้ตามที่เป็นจริงก็เลย เลยทำให้แสวงหา สุขเนี่ยโดย ทุจริตสาม กายทุจริตวจีทุจริตมโนทุจริตก็เลยเกิดขึ้น อย่างเงี้ย นะ เพราะว่า แสวงหาสุขเกินพอดี แต่นั้นถ้าเราเห็นสุขโดยความเป็นของไม่ใช่ตนเออก็ไม่ใช่ของเราหรอกเราก็ปฏิบัติมัน ต่อมันด้วย ด้วยความพอดี พระองค์จึงบอกว่าเวลาทานก็ทานพอดี นะ อ่าดังนั้นเราเสพอะไรก็ตามเราเสพพอดี ในความเป็นฆราวาสชั้นเลิศพระองค์ก็บอกหากินโดยเป็นธรรมไม่เบียดเบียนกันเนี่ย เราก็ไม่เครียดคัด รู้จักทำตนให้เป็นสุขด้วยอิ่มหนำด้วย นะ รู้จักแบ่งปันโภคทรัพย์บำเพ็ญบุญ เรามีแล้วเราก็เสียสละแบ่งปัน แล้วเราก็ อยู่กับมันด้วยความไม่กำหนัดไม่โมเมาไม่ลุ่มหลง มีปกติคอยเห็นโทษมัน นะ มีปัญญาเป็นเครื่องสลัดออก จากสิ่งเหล่านั้น แล้วก็บริโภคสิ่งเหล่านั้นอยู่นั่นแหละ นะ บริโภคโภคทรัพย์เหล่านั้นอยู่ แต่เราอยู่ด้วยปัญญาละ ได้สดับ ความจริงของโลก เพื่อให้เราเนี่ย หมดทุกข์ พระเจ้าเนี่ยสอนเรื่องทุกขสัจ ความจริง สัจจะความจริง อะไรคือทุกข์ท่านบอกขันธ์ห้าเนี่ยเป็นทุกข์ อะไรเป็นขันธ์ห้ารูปกายเนี่ย นะเป็นหนึ่งในขันธ์ห้า เวทนามีสามอาการคือสุขทุกข์เฉยๆ สัญญาความจำได้หมายรู้ทุกคนมีความจำหมดอะในโลกเนี้ย นะ สังขารความคิดปรุงแต่ง คิดปรุงไปในอนาคตพรุ่งนี้จะทำนั้นเดือนหน้าจะทำนี้นะ วิญญาณ กิริยาที่รู้แจ้ง นะรู้อารมณ์ขึ้นมาเนี่ย วิญญาณเนี่ยเป็นผู้ไปรับรู้หรือจิตของเรานี่แหละ นะ นี่คือธรรมชาติห้าอย่างที่เรากำลังยึดว่าเป็นตัวเราของเรา นะ แต่พระเจ้าบอกว่ามันไม่ใช่หรอกเป็นตัวเราของเราชั่วคราว นะ อันนี้เราก็มา พิสูจน์ข้อธรรม นะ จริงๆท่านก็เป็นคนที่สังเกตธรรมชาติตามความเป็นจริงนี่แหละ นะแต่ท่านไม่ได้สังเกตออกไปภายนอก ท่านสังเกตในภายใน แล้วก็บัญญัติออกมาให้เห็นตามความเป็นจริงแค่นั้นเองนะ จริงข้อวัดปฏิบัติใดที่ เป็นของที่เป็นกุศล เป็นคุณงามความดี พุทธเจ้าก็บอกก็คงไว้ไม่เป็นไร แต่เอาปฏิจจสมุปบาทเนี่ยลองไปพิจารณาดูนะ ว่า เมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้มีจริงไหม เมื่อ อายตนะภายในหกภายนอกหกเนี่ยตาหูจมูกลิ้นกายใจ รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์มีเนี่ย มันทำให้เกิดสัมผัสจริงไหมสัมผัสทางตาทางหูจมูก ทางลิ้นทางกายทางใจสัมผัสแล้วเกิดเวทนาจริงไหม เวลาเสียงมากระทบหูนินทามาเราก็ไม่พอใจ สรรเสริญมาเราก็พอใจ อันเนี้ยมันจริงไหม แล้วมันมีในทุกคนไหม อ่า ซึ่งเราไม่ต้องไปดูคนอื่นเนี่ยเราดูตัวเราเองใช่ไหม กระทบมากลิ่นกระทบมาก็เป็นอย่างนี้ เสียงกระทบก็เป็นอย่างนี้ตากระทบรูป ก็เป็นอย่างนี้ รูปที่น่ารักใคร่น่าปรารถนาพอกระทบเราก็พอใจ รูปที่น่ารังเกียจกระทบเราก็ ไม่ได้พอใจ นะอย่างเงี้ย ก็เอาสิ่งนี้มาใคร่ครวญพิจารณา นะ เนี่ย ต่อไปเราก็จะไม่ทุกข์เพราะสิ่งเหล่านี้ อะไรที่มันแปรปรวนไปเป็นธรรมดาเราก็มองเห็นความเป็นธรรมดาของมัน อันนี้วิธีแก้ทุกข์นะและเป็นคำสอนที่พระเจ้าทรงสอนไว้นะประมาณนี้เนาะ